แกงจืดตำลึงเต้าหู้หมูสับ วัตถุดิบและส่วนประกอบทั้งหมดก็มีดังนี้ เราจัดตำลึงมาเลยนะคะ1ตำโตๆเลย เราใส่ทั้งใบแล้วก็ยอดอ่อนๆ แล้วก็ก้านไหนที่เด็ดได้เคี้ยวได้ไม่เหนียวเราใส่มาหมดเลยค่ะ เต้าหู้ไข่เราใช้3หลอดนะคะวันนี้ เต้าหู้ไข่ตาเกษตรค่ะ ใช้ประจำค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เราไม่ใช้น้ำสต๊อกของโครงไก่ หรือว่าซี่โครงหมูกระดูกหมูกระดูกเล้งต่างๆนะคะ เราทำสูตรง่ายๆ กระชับไวๆนะคะ เราก็จะใช้ซอสปรุงรสเนี่ย3ช้อนโต๊ะ หรือจะเป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ วันนี้ซีอิ๊วขาวที่บ้านไม่มีก็เลยใช้เป็นซอสปรุงรส3ช้อนโต๊ะ พริกไทยขาว1ช้อนชา ผงปรุงรส1ช้อนชา วันนี้เราใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ เกลือเม็ดใหญ่หรือเกลือทะเลเนี่ยแหละค่ะ เล็กน้อย น้ำปลาหอมๆ2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงเพิ่มความหวานนัวๆนะคะ1ช้อนชา หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ รากผักชี1ต้น เราใช้เป็นรากผักชีอันใหญ่อยู่นะ ก็วันนี้ที่บ้านมีกระเทียมจีน ปอกเปลือกแล้วก็ทุบๆประมาณ 4-5 เม็ดค่ะ ผักโรยวันนี้เราใช้เป็นผักชีต้นหอม นี่คือหมูสับหมูหมักหมูบัดช่อนะคะ แล้วแต่จะเรียกได้เลย เป็นหมูหมักสไตล์ของ Food Day นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตส่งไปที่คลิปสูตรหมักหมูสับของเราค่ะ ไปรับชมกันได้เลย หมูสับที่ใช้เนื้อผสมกับมันเนี่ยจะทำให้หมูไม่กระด้างนะคะ เราซื้อเป็นหมูบดมาแล้วก็เอามาสับเพิ่มนะให้มันละเอียดหน่อย หมักง่ายๆปรุงรสง่ายๆด้วย3เกลอค่ะ กระเทียมรากผักชีพริกไทย อย่างละประมาณ1ช้อนชาค่ะสำหรับหมู3ขีดนะ ต่อกันเลยด้วยซอสปรุงรสหรือซีอิ๊วขาวนะคะ2ช้อนโต๊ะ แค่นี้เลยค่ะ นวดคลึงให้เข้ากันเลย ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะ นวดให้นานค่ะ ให้เน่งให้เป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะทำให้ หมูบะช่อของเราเนี่ยเคี้ยวง่ายอร่อยและมีความนุ่ม แล้วก็มีความคล้ายๆหมูเด้งเล็กน้อย แต่ยังคงเป็นหมูสับเพราะเราไม่ได้ใส่แป้งใส่อะไรเลยนะ นวดจนเด้งแล้วเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ใช้เวลานวดพอสมควร เราจะได้หมูที่นุ่มอร่อยค่ะ หมูสับปรุงรสสไตล์เรานะคะ นวดคลึงตีให้เหนียวเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ก็จะได้หมูแบบนี้เลย คล้ายๆหมูเด้งแต่ยังคงเป็นหมูสับปรุงรสของเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาพลาสติกแรปไว้นะ แล้วก็หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ เราจะทำในกระทะนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีการเจียวกระเทียมก่อน ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนนะคะ ใส่ไปได้เลย ใช้ไฟอ่อนๆเจียวนะ ให้กระเทียมมีความหอม จะเสริมทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยมีความหอมอร่อยด้วยค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียวนะ แค่พอให้เจียวได้ง่ายขึ้นนะ ไม่ใส่เยอะ งั้นเดี๋ยวจะเลี่ยน กระเทียมเริ่มเหลืองก็เทน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ 1 ลิตร กระทะนี้เป็นกระทะที่เราใช้ถนัดนะ ใครจะเปลี่ยนเป็นใช้หม้อก็ได้นะคะ สูตรนี้จะไม่รอให้น้ำเดือดนะคะ แค่น้ำพอปุดๆอย่างเงี้ย แค่มีความเริ่มร้อน เนี่ย น้ำจะยังไม่เดือดนะ เราจะใส่หมูบะช่อหรือหมูหมักที่เราหมักเอาไว้ได้เลยค่ะ เราต้องการ ให้ความหวานของหมูเนี่ยคลายออกมา จะทำให้น้ำซุปอร่อย นะคะ ปั้นได้ตามใจเลย ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ เพราะว่าทำกินกันเอง เราล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ปล่อยไว้ค่ะ ให้หมูค่อยๆสุก แล้วจะคายความหวานออกมา น้ำซุปก็จะมีรสชาติ ของหมูสับ หมูหมักของเราด้วย ใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ที่เราหมักไว้นะคะ ก็คือ 3 ขีดนะ 300 กรัม จะไม่ใส่หมดก็ได้นะ สมมติเรากินรอบนึงก็ลวกแค่พอประมาณที่เรากินก็พอ น้ำมันจะไม่เดือดมาก มันจะค่อยๆเดือดแล้วก็ค่อยๆร้อนไปนะคะ เราก็จะไม่คนไม่อะไรหรอกนะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆ เนี่ย ถ้าเวลาหมูเขาลอยขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าหมูเริ่มสุกละ ตอนนี้น้ำก็ค่อยๆเดือดขึ้นมาแล้วเห็นไหม หมูก็ลอยขึ้นมาหมดเลย สูตรนี้ไม่คาวแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำสต๊อกด้วย เนี่ย ตอนนี้ก็จะช้อนฟองออก ก่อนที่จะปรุงนะ ช้อนฟองออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพริกไทยเครื่องปรุงต่างๆเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องทิ้งไง ช้อนฟองในส่วนตอนนี้ก่อน พอน้ำเราเห็นว่าน้ำใสแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงรสกันค่ะ ใช้หมูติดมันหน่อยนะ แล้วมันจะอร่อย ตอนนี้เราปรุงรสได้เลยค่ะ ด้วยผงปรุงรส ผงปรุงรส 1 ช้อนชา พริกไทยขาว 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือทะเลเกลือเม็ด เล็กน้อย ต่อกันด้วยน้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนชา ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ ซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรสนี่นะคะ 3 ช้อนโต๊ะ บ้านนี้ชอบความหอมจากน้ำปลานะคะ จะใส่นิดนึง ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เมื่อกี้ลืมแนะนำไปค่ะ ใส่ตั้งฉ่ายนิดนึง ตั้งฉ่ายเจ้านี้อร่อยมาก เป็นแบบเก่าแก่เลย ใส่ไปนิดนึงค่ะ ตั้งฉ่ายนี่เข้ามากๆสำหรับการทำข้าวต้ม น้ำก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้เนาะ ใส่ได้เพื่อความเค็มความนัวเล็กน้อย โอเค ตอนนี้ได้เวลามาชิมรสค่ะ ชิมกันก่อน น้ำ 1 ลิตรนะคะ โอ้ น้ำ1 ลิตรปรุงประมาณนี้สุดยอดเลยค่ะ น้ำซุปเนี่ยเสร็จละดูสินะ ใช้เวลาแค่การหมักหมูสับแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองประมาณครึ่งชั่วโมง เตรียมเครื่องนิดหน่อยก็ได้แล้วน้ำซุปแค่นี้เองค่ะ น้ำซุปได้ที่ชิมรสแล้วความเค็มความหวานกลมกล่อมดีเลยนะ ไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะน้ำเดือดเบาๆนะ ใส่ เต้าหู้ไข่ลงไปเลยค่อยๆใส่นะ เต้าหู้ไข่แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ ตำลึงได้เลย สุดท้าย น้ำก็เดือด โรย ผักชีต้นหอมลงไปได้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ตำลึงอ่ะเขามีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาดีเนาะ เวลาใส่อยู่ในน้ำซุปหมูธรรมดาเนี่ยรสชาติ เป็นกลิ่นตำลึงทันทีเลยน้ำเดือดแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตำลึงนี่จะตัดให้มันเล็กหน่อยก็ได้นะแต่บ้านนี้ชอบแบบยาวๆเลยค่ะ กินได้แบบยาวๆเลย พร้อมจะเสิร์ฟค่ะแกงจืดตำลึงเต้าหู้หมูสับโรยพริกไทยหน่อยนะ นี่ เห็นน้ำซุปสีแบบนี้นะคะแต่รสชาตินี่กลมกล่อมนะไม่เค็มแน่นอนเมนูนี้ทำง่ายๆแล้วก็ปรุงรสตามเรารับรองว่าอร่อยกลมกล่อมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสูตรนี้ทำอร่อยแล้วก็ทำง่ายแน่นอนถ้าชอบการทำอาหารสไตล์เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดในเมนูต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ